ได้เฮ็ดโอ้โห ดีดีดีโอ้ใหญ่เลยตัวนี้นี่คน ตึบนี่เรียบร้อยเลยตัวนี้ จ้าๆเลยทุกคน
เธอได้กินเลยบ่
โอ้เตะดังเลยว่ะ
ตัวหึงๆมาเพาะถึงคักเนาะ
ตอนนี้คอยอยู่ที่บ้านดงขวางนะบ้านดงขวางเมืองอาสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตทุกคนเลย นี่เฮาเบิ่งเฮิรนมาเบิ่งทีมงานนะก่อนแล้วก็เฮ้ยตรงนี้ค่อยๆซ่องเข้าไปนี่เห็นกองห่างนะเจ้าของเพิ่นคือสิมักขนาดเลย <laughs> มักดันกองเด้วันนี้เฮามาลงหลายคนเฮามีแนะนำโตดอก <laughs> มีแนะนำโตดอก
หน้าเก่าๆอะไรเลย
เนาะ หน้าก็เก้า
เคยเห็นกันอยู่
อันนี้การตะนวด <laughs> ในพานทั้งหมดเลยนี่บรรดาในพานทั้งหมดเลยแถวนี้ นี่มาแต่ป้าแล้วก็ไปหากินปูกินปลานะครับวันนี้
ทีมงานนี่พ่อกันละต้องมีแนวตายแล้ว
นี่อ้าวสบายดีสบายดีนี่
ครบก็บ่เป็นหยัง
อันนี้
สบายดี
มืออันนั้นตีนี่
มือลงน้ำบ่
มือลงน้ำ
ลงน้ำได้
<laughs>
แต่ว่าได้ไม่ได้ยังบ่จักนะไปเบิ่งนำกันไปเลย
ลงอย่างเดียว
ลงอย่างเดียว
<laughs> เอา อันผู้ลงบุรีตีผู้ลงเนี่ย
ลงน้ำกัน
ลงน้ำกันบ่หมายถึงผู้ยิ่งจิตนะ หมายถึงผู้ยิ่งหน้านะยิ่งหน้าเอาป่า อยู่สายเซ่จำพรนี่ หอยเพื่อเลยคือฝนตกใช่ ฮะ เอา
คนมาแห้งเลย <laughs>
เอาทุกคนเลย จะน้อยเฮาสิลงอันไปหาดำป่ามากินแรงนะ เฮาไปเมื่อ4 ปีที่แล้วบ้านนี้นะ กะเฮามีฮู้ว่าปีนี้เฮาสิได้กินปลาอีหรือบ่มันต้องเบิ่งอีนะ <laughs> เอาทุกคนเลย ไป โอ้เบิ่งรถเฮานี่ กระบะข้อยาว <laughs> ยาวประมาณ5 เมตรไปปลายเฉพาะโถงมัน <laughs> 6 เมตรเลยป๊าด พี่ลึกพี่ลึกพี่ลึกออกแบบมาพิเศษเลย นี่อ้าวไป นี่นั่งตามสบายได้เท่านี่ นี่นั่งเลยนี่นี่ คักเลยนี่
มองนี้ก็นั่งได้
เอานี่เบิ่งได้
<laughs> พยายามฝนมวนขนาดนี้เลย
<laughs> นี่ คักเลย ไป นี่อันนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้วแหละนี่5 โมงปลายๆ งูควายก็เข้าแรงแล้วทุกคนเลยนี่
หามุดป่า
ลงเซ่แล้วป่ะ โอ้ คักเลย อ้าว เอ้ย นี่โอ้เนยควัดผ่านนี้เอาพ่อ เอา เอา พ่อแล้วบัดนี้ ปาโถ นี่ ปาโถ
ต้องลงไปฮอดพุ
ไหนนี่นะไปพูดมันก็คนนี้นี่นะ
ลำเดียวนี่แหละไป ง่อยคางไปคางมัน
โถ โอเคไปเฮายังไปเฮายังไป ไปเฮายังไป หมดไปยังหมดไปยังไปลุย เอาพอดีละรอท่าให้มันขำยังลิ้นแถวแถวเซ่นี่แหละ โอ้ เอา บรรยากาศดีดีว่ะ <laughs> นี่นะทุกคนเลยวิถีชีวิตแถวบ้านนอกบ้านนาเฮานะไปหากินปลา มันก็ม้วนอีกเบอร์หนึงไหนทุกคนเลยได้ฟีลอีกเบอร์หนึงนะ <laughs> อ๋อทุเอามันสามเอาสองลำนี่บ่ ฮะ อ๋อทุ โอ้อ๋อทุวันนี้ได้ฟิลเลยวันนี้ คุณนะทีมงานนะจ๊ะพูกำลังมา คักเลย ไป คือเฮือปลดเกิบไปวันนี้ บ่อันแถวนี้ป่าใหญ่สุดจักโลแถวนี้
ห้อย10 ปลาย
โอ้10ป่ายัง10ปลายโล
เกี่ยวกับปลาข้าวมัน
อ๋อ
ปลากำ
ปลากำโอ้
ปลาโจกก็มี
เนาะโอ้คักเลยวะ
ปลาในก็มีคือกันปลาธรรมชาติเนี่ยนะแบบมัน อยู่ตามเซแบบ
ทุกคนเบิ่งดูเถอะฮะ อันนั้นต้นไม้ไม้ย่างมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งหมดแถวนี้โอ้ยนี่งามเลย อ้าว ลง โอ้ เอา ฮึบ ฮึบอ้าวขึ้นต่อบัดนี้ไปแน่ อ้าว นี่ สายเสยำพรนี่ถ้าว่าตกย่ำนี้นะจะคาดหวังเลย คาดหวังถ้าว่าเปรียบเทียบเซอร์วัน9 เดือน10นี่โอ้ไกลกันเลย เดือน9 เดือน10แต่พุ่นเลยน้ำท่วมแตกพังเอาไปท่วมโอ้ยขนาดเลยแถวนี้ เอากระคักได้
ได้แล้วผู้ มือถีบไปลงไปเอาไปสิบ่ได้ถอดชงบ่เพื่อได้เปลี่ยนหมอหนวดนะ
เอาแนวมาแล้ว
ถอดชงก่อนซะเพื่อได้เปลี่ยนหมอหนวด
เออโอเคโอเคโอเคแล้วแต่ นี่โอ้ เอา ขอจับแน่
ถอดเลยแล้วแหละถอดเอา
เออ
ระวัง
ถอดเลยมันมีเดะได้
โอ้อันนี้น้อยๆนึง
นี่ทุกคนเลยนี่อันนี้คือตัวแรกแหกมานี่ นี่ โอ้มีลุ้นอีกลุ้นนะลุ้นนะลุ้นนะ นี่นี่
คันบ่คือเลยขึ้นมาเฮือเด้อ
ปึ๊บนี่ เอา นี่
พอได้ก้อยเลย
<laughs> ເອົາ ຮຶບ ນີ້ເຮັດແລ້ວນີ້ ນາຍພານບອກວ່າທາງລຸ່ມນີ້ມັນຈະມີເງົາໄມ້ ເພາະສະນັ້ນແລ້ວປາພວກນີ້ມັນຈະຢູ່ຫຸ້ມຢູ່ແຖວເງົາໄມ້ນະ. ນາຍພານເຮົາກໍຊິເອົາໜ້າໄປຍິງເອົາ. <laughs> ເອົາ ອຶບ ນີ້ ຄັກເລີຍ.
ຕົວໃຫຍ່ບໍ່?
ບໍ່ ເອົາມາເບິ່ງດູຫາ ອັນນັ້ນນະ ອັນໄຟສາຍເຈົ້ານະ ເພິ່ນຕົກແຕ່ງມາພິເສດທຸກຄົນເດີ. ນີ້ໆໆ ຖືວ່າອັນໄຟສາຍນີ້ກໍຂ້ານກັນນ້ຳໄດ້ເນາະ. ເດ້ ເຂົາຈະອອກແບບມາພິເສດເລີຍເດ້. ອັນນີ້ທໍ່ PVC ທຸກຄົນເດ້ ທໍ່ PVC ນີ້ກໍໂຫໂຄມມາແລ້ວກໍເອົານັອດຈັບນີ້ ນີ້ ປະດິດເອົາ ເອົາໄວ້ງ່າຍຊະ ໃສ່ຖ່ານສີ່ກ້ອນ.
ໃສ່ຖ່ານ.
ນີ້ ເອົາ
ໄປຟັງບໍ່?
ສຽງປາກົດ
ໂອ້ ສຽງປາກົດ ປາກົດຕົວນີ້ໄປຈັກ
ປາກົດຕົວນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ຢ່າຍິງມາຫຼາຍໄດ້ ເລີ່ມຕາ.
ຍັງບໍ່ທັນເອົາຂຶ້ນບໍ່?
ໂອເຄ ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ນີ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ ກຳໂຫເມນຫາງ.
ວ່າແລ້ວນະ.
ຢູ່ພື້ນເຮືອ
ເນຍ ປຸກໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ
ເອົາ
ເບິດແລ້ວ ໂອ້ ແຕກຊະເລີຍ.
ຫອຍ
ຫອຍຫຍັງ?
ເບິ່ງເດີ ຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງ.
ຫອຍກີ້. ໂອ້ ເອົາມາກໍດີເດ້ນະ ທີມງານເຮົາຫຼາຍ ບັດນີ້ໄຟພາກັນຈີ້ກິນລີ້ນນີ້. ໂອ້ ມີຫອຍເພິ່ນ. ວ້າວ ປອ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີນີ້. ໂທ້ ແມ່ນຫອຍກັບກີ້ນີ້ນະ
ຢູ່ລຸ່ມຫຼາຍອີ່ຫຼີເດ້ ຫອຍນີ້. ສະຫຼອນຢູ່ຕາມອັນ ຕາມຫີນເດີ.
ໂອ້ ເອົາໃສ່ເຮືອເລີຍ.
ຫອຍກັບກີ້ເລີຍ.
ປາຫຍັງນີ້ນະ?
ຮະ? ປາຂີ້ລາມ
ປາຂີ້ລາມ. ໃຫຍ່ຕົວນີ້. ເອົາ ອຸ້ຍ ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ໂຕບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ນີ້
ຊ່ຳນີ້ນີ້ ຢູ່ນ້ຳນີ້ຖືວ່າໃຫຍ່ເຕີບແລ້ວນະ.
ນີ້ໄດ໋ ຄັນມັນຢູ່ນ້ຳນີ້ຊ່ຳໃດ ຄັນເບິ່ງໃນແວ່ນນະ
ຊ່ຳ 2 ນິ້ວ.
ອໍ ນີ້ນິ້ວໜຶ່ງນີ້ໄດ໋. ໂອ້ ເອົາເດ້ ຕາມໄດ້ໄຟໂຮໄປໄດ້ໄດ໋. ໂອ້ ສອງໂຕພຸ້ນ.
ມັນໄປແນວນີ້ນະ ເຮົາຊິເອົາໄປທາງໃດບັດນີ້?
ສາມ.
ພາຍຂ້າງພີ້ ພາຍຂ້າງພີ້ ມັນຊິສັດໄປພຸ້ນ ພາຍຂ້າງພຸ້ນ ມັນສັດມາພີ້. ຮະ ຫຼຸດເລີຍ. ໂອ້ຍ
ເອົາ ຖອດອອກມາເລີຍ. ນີ້ นี่เป็นไงเตอร์ไปทุกคนเลยนี่อุ้ย ตอนนี้ทีมงานของเรานะกำลังพายขึ้นเทิงแล้วก็หาปลาลอกขึ้นเทิงเพอเราพายลงมาเด้ ลอกขึ้นเทิงปุ๊บฮอดโมงใดโมงนึงปุ๊บแล้วกาว่าได้ปลาหลายปุ๊บแล้วจังเฮ็ดกินข้าวได้ยังไปยัง เฮ็ด
ปรากฏ
โอ้
นี่ปรากฏใหญ่ตัวนั้นนะนี่
โอ้ปรากฏใหญ่ มีซ้ำไหน
สำเร็จ
โอ้แขน
มันอยู่ในอันนั้นบ่อยู่ในอันคอนไม้บ่ใต้คอนไม้
กาไม้มันเดือดเป็นอะไร
อ๋อ โอ้
ชาวบ้านนี่
ย้อนเลยย้อนเลย
เอ้านี่
ตายแล้ว
ไปไหน
ปืนอ่อน
อ๋ออ่อนแล้ว ในพานเขาเจ้าหูว่า เวลายิงเนี่ยเวลายิงปลาเห็นปลาเนี่ยเขาจะอยู่ไกลกันนะยิงยันนาเนี่ยไปถือขากันนะ อึ๊บ อ้าว
ปลาอยู่หักเลือกยิงเอาตัวใหญ่
นี่ไหน
ลงเห็นผู้บาท
อ๋อ มีสิทธิ์เลือกเนาะ ไหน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 เฮ็ดโอ้โห ว้าวโถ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 เอา
หลายดอกคน ขนาดบุคุณ
นี่มองนี่มองเงานี่มองนี่นี่เตอร์นี่ขนาดแล้วนี่ป่านี่ นี่เฮ็ด เดี๋ยวสิตามหลังในผ่านไปนะ เดี๋ยวมันอยู่นี่นี่ป่านี่ ป่ามันจะโห้ยสูงขึ้นเออดีดีดีโอ้ใหญ่เลยตัวนี้นี่คนตึบนี่เรียบร้อยเลยตัวนี้ จ้าๆเลยทุกคนนี่ปลายังไงนะปลาค่ำ
ปลากับ
โอ้โหจ้าๆเลย
ปลาเนี่ย
ปลาค่ำเห็นตัวคักๆเลยนี่ทุกคนเลย โอ้ เห็นชัดเจนเลย <laughs> โอ้ นี่เฮ้ยผู้ไทย พี่ ป้าทุกคนเห็นมันลอยคักเลยนะแล้วในผ่านก็เอาหน้าจึดไปยิงแล้วถือว่ากันแล้วก็ได้นะ นี่ทีมงานเฮา ไปไหนดังไฟ อันนี้ดังไฟท่าผู้ที่อัน ลงดำป่า <laughs> ดำป่าในบ้านหนาวเฮาก็หนาวคือกันเลย <laughs> นี่ มีผักมีอย่างครบหมดเลยนี่ นี่
บนลงหับป้อนะ เอาไปกระสอบ
เนี่ยทุกคน ได้ประมาณตั้ง3 โลนะนี่อันนี้บัวโลมอันน่ะทีมงานที่เฮาหามานี่ยังอยู่ได้ยังพันมาแล้วนี่ ดังไฟทาอยู่ <laughs> จนหนาวทุกคนเลย
ก็ได้
นี่ปะโทนี่หอยไข่มุกนี่ถ้าว่าทุบนี่อาจจะเจอไข่มุกแล้วนี่ได้ นี่เอาไปมาใกล้นี่
เราจะรวยแล้วสิ
นี่
หิมมันใหญ่อะไรเนาะ
โอ้ยนี่ เอามาใกล้เอาไปเลยมาใกล้
เพิ่นบ่ได้พ่อหอยแต่ด้น
หิมมันเนี่ย
ไปท่วงหิมมันบุ
หิมมันใหญ่
ต้นเนาะ
ไปผู้ดุลายตรงใส่เนาะ
บ่อันนั้นบ่ปะโท
อย่างกับ
อ่ะ
หลายคนพี่น้อง
นี่ อุ้ยนี่ ไปเลือไปแห้งอันยิงกินข้าวไปแห้งได้หลายนี่
เจ้าแล้ว
นี่
เป็นไหน
ปลาเด็กมันให้อันนั้น
นี่ปลาลังเกาะ ได้มา3 โลปลานี่
โอ้โหก็ได้แล้ว
3 โลปลา
อีก3 โล
ผมทีมงานเขายังนั่นอยู่เลย
ช่วยกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เลิกเพราะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ปอใหญ่โพดนี่เฮ้ย
เดี๋ยวลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออแบกเอา
เอาอึ๊บนี่อ้าวโอเคนะมียังไงซอย
เดี๋ยวคั่วไว้ให้
เฮ้
ให้พันแหนดได้ปรุงให้กินมัน
อ๋อเขาบอกใกล้สิบ่ไหวเด้อ
บ่ไหวมัน
บ่ไหวโอ้บ่ไหวบ่ไหวคนตะเกือใส่โอ้ยอม
หาเบิ่งก็จะปิ้งก็จะ
ความสุขของตาเฮาเนาะหาปลามาละกินนี่ความสุขมันไม่ได้คือกัน แต่บางคนก็ความสุขกะไปเที่ยวบ่อนที่หรูหรานะ
ไม่ยาก
แต่ว่าความสุขของตาเฮาคือนี้นะ
มันไม่อันจะไม่สุภาพไม่ก็เอามาจะได้เงินซื้อโทรศัพท์
ปลาเนี่ยปิ้งสามปิ้งเลยยังบ่ทันหมดอยู่ทุกคนนี่ปู้นะปลาโกดนี่สามปิ้งปลาโกดนี่โอ้ยโอ้ยก่อไฟคักดีเนาะ
ใช่อันนั้นขี้เพียมันโอ้ยเฮ็ดได้เลยนะ
นี่
มุกขี่ได้นี่นั่นได้
ฮะว่ามกเพีย
เพียมัน
ใส่ซับให้ถึก <laughs> นี่ยังบ่ทันหมดทุกคนเลยนี่
กินยังมาเนาะ
ทุกคนเบิ่งผักนะเขาจะปลูกอยู่แคมเสจำพรนี่มีแต่ยอดใหญ่ๆเลย
มันเป็นยังปลานี่คนจะบ่กินมันบ่แซ่บนะ
แซ่บ
ตู้
มันแซ่บมันเซฟ
ซีล้วนๆนะ
สีล้วนได้เพิ่นๆนะ
เฮ็ดชมมันละเซฟเลย
ลาบปลาบูหังกระโช
เพราะว่าอันนั้นมันนั่นไม่ปิ้งมันเหลือ
เออ กะไว้ในนี่ในหัวมันนี่จะน้อย
แม่น
เฮ็ดผักโบ
เอาวัวบ่โอเค
ใช่ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาอันนี้
โอ้ นี่เท่านี้บ่อากาศนะ
อะไรโอ
ปืนเพ่ก่อ้น
โธ่พี่ลึกเนาะปืนเพ่ก่อนหากันยังเอาตลอดเนาะ
ปลาหมูปลา
ไปพอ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 
ปลาหมู
ได้ทำปลา
เอา
ปรับหมูธรรมดานี่แหละยังบ่พายกันพายฮะบ่ได้แล้ว
นี่
บ้าเต็มตัวไฟเลยทุกคน
กันพายแล้วมันไปไกลพอเนาะ
จวดรถ
โอ้อันนี้ผักกับอะไรนี่
มีพริกกัดบ่
ฮะผักพริกบ่โอ้แนวคักแล้วเนี่ย
แค่นั้นนี่
เอามาใส่นี่
เพิ่นเก็บมานะ
เก็บอยู่นี่อยู่ในนี้แถวนี้บ่
ในบ้านนะ เก็บมาแต่งแต่เฮือนพุ่นเด้
เอา อย่านะนี่ เอาปรุง นี่ มื้อนี้พันแอดข้าวคั่วมื้อนี้พันไก่นี่เฮา บ่มีพันแอดจังเฮ็ดเด้อโต
ขันยามจำเป็นกันเนาะ
เป็นก่อนมา
โอ้บ่ไหว นี่
เดี๋ยวเฮ็ดเจียวเช่นนี้นะครับ
มาใส่น้ำ
เฮ็ด นี่
เจียวครับ
อ๋อแจ่วเอาปรุงบัดนี้
เก็บแจวนำเนาะ
เขาเน้นผักหอมหลายๆเด้ นี่โอ้ย เฮ็ดมื้อนี้ ว้าว
โอ้โหคนนี้เนาะ เม็ดใหญ่ขนาดนี้เนาะ
เม็ดใหญ่ เอา หอมๆอันนี้นี่สาเหตุที่ใส่อันน่ะ <coughs> บักเผ็ดป่นนี่คือมันหอม
เจอมันหอมได้
ถ้าว่าเฮาจะได้รสชาติแบบกัด ก็ได้มี
เอา ล้น เจอเกลืออีมันก็นั้นแล้วนะ
ใส่ผักหอมใส่เจียวบ่ใส่บ่
เสื่อมแล้วซอยเชื่อเลย ปลาตัวได้กินเลยบ่
โอ้เตะดังเลยว่ะ
คักแล้วเนาะ
โอ้ย ตอนนี้ประมาณ9 โมงแต่เฮาบ่ทันได้กินข้าวแลง อันนี้คือข้าวแลงตัวเฮาเด้ เอา โอเคเนาะ
ไปสิเป็นผู้ชี
บอล ว่างเขิงหอมเฮานี่ จะกลับก็ได้นี่โอ้ทุกอย่างมีครบเป็นบ่
บ่ให้ว่าว บ่เว้าจ้ะ นะบ่ต้องว่าวจ้ะ
นี่อันนี้อีกปรุงแจ้วนี่ นายพรานใหญ่ <laughs> นี่
ใส่บ่เพีย ใส่แล้ว
อันนี้แม่นปิ้งปลาเท่านี่3ปิ้งทุกคนเลยนี่ ถือว่ากำลังสิสุกนี่ โอ้หอมเลย
ตัวนี้ชุบเลยลองเอาออก
โอ้ตัวนี้สุกแล้วทุกคนเลย มื้อนี้นี่ถือว่าปลาเฮานี่เหลือกินเลยแล้วก็ กินข้าวแล้วปุ๊บแล้วทีมงานเราสิลงดำปลาแล้วก็เอามากินอยู่เฮือนนะของไผของมันแต่ว่าค่อยนี่ กินอยู่นี่เลยพอปิ้งปลานี่เอามาปิ้งนึงก่อน นี่
เอามาเชฟเปิ้ลก่อน
นี่ แต่เฮา ปิ้งนั้นมีท่านได้สุกครับ
ตักอันนี้บอกได้บอกเฮ้ย ตักใส่ถ้วยนี่
นี่
เอา
โอ้เฮาว่ามันลาบไก่อันนี้ก็ได้โธ่
ยกใส่ถ้วยนี่
คือเนาะ
เดี๋ยวลองมาก่อน
มาตักใส่ถ้วยนี่
ลอง
บ้าน
นี่
ตั้งไหม
นี่ โอ้โห เอา เห็นวันนี้บ่ ก็เห็นวันนี้ได้อันนี้ซีมนะทุกคนเลย นี่ เอามันแม่นกินตัวนี้ซีม
เขาได้มีจักใครได้เอามา
ได้ถุงหนึ่งเนี่ย
เพื่อท้องไม่ดีห้ามกินมานี่ทุกคนเนี่ย
อยู่ในถุง
ไปสั่งมาเข้าพงเธอนี้
ไปทางพุ้นเลย
มาเลย
ได้ข่าวจกหัน
จกหำจก
หอม
เอาข่าวไกลๆลุงนี่แหละได้เนาะ แน่ใดวะ
พบซ้ำ
อันเพชรหน่อยนึง
โอ้โหเปลี่ยนทางหน่อยนึง
อันนี้ประกาศ
มามามา เต็มกันแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะเฮาสิ พันคูเจลเด้ ผักเทิม นี่
ตัวนี้ครับ
นี่ นี่ นี่เลยทุกคนเลย มาคูนี่นิดนึงนี่ คุยมีหลายยังเข้ม
ทำบนไฟอยู่แบบมันมืดเลยนะ เอาแต่เสียงพอแล้ว
แห้งมันยาว
แบบนี้ใกล้ดิน
เปิดนี่ ข้าเหิงโคตร
มัน
จนไหม
มันบ่สุก ยังปีนึงสิ
ยังไปนึงไปนึง
เอา
เอากินเอากิน
เอาปิ้งนี่ให้ซีมไปซื้อ
มันบ่แซ่บได้เห็นอ่ะ
กินนะ
ยอดปิ้งปรากฏนะ
จิ้มจิ้มจิ้ม
ชิมบ่
ซีมซื้อเด้อ
เอา
กินแล้ว
เฮ็ดเอาปิ้งนี่มาอีกมานี่เอามา โอ้ยคักเลย เอาลงดูนี่อะไรนี่
ตัวเฮงมาเพาะถึงคักเนาะ ปรากฏว่าแต่มาพร้อมกันหมดเลย
เดี๋ยวเพื่อ
เบื่อลุงข้าวเลยบ่ได้พอจักเทื่อนะ พ่อนี่
นี่อุ้ยคักเลย อุ้ย
เมื่อก่อนก็
เขากินไปพอดีบ่เป็นทุกคนนะ
มือก่อนนะบ่
กินแบบชาวป่าชาวเขาบ่
เขากินแบบบานๆ กินชมเยอะอ่ะ คักบ่ มิจะมอย
พ่อใหญ่ฮะก็มาครั้งแรกแล้ว
มิจะมอยอยู่
อ้าวนั่งกินข้าว
เนาะ
ลุงลุง
แต่ละคนปู๊ บ่อันเจ้ามาดำนะได้วันนี้กูเธอบ่อยู่แถวนี้ โอ้ 2-3 โลแล้วเนาะ
ອີງຕາມລົງໄດ້ ຄັນບໍ່ໜາວກໍໄດ້
บัดนี้อันน่ะปรากฏที่ใหญ่ส่ำแขนนี่ลงน้ำจักแมตรจังพอ
ປະມານ 2 ວາ 3 ວາ
อ๋อ 2-3 วาเนาะ คันปรากฏน้อยๆ ส่ำนี้ปุ๊บนี่ก็ถือว่าประมาณจักเพียงแอวก็ได้เห็นเนาะ เพียงแอวเพียงคอเนาะ เอ้า คนนี้บาดนี้นะ กินยาแล้วก็ย้ำย้ายใส่ซอยได้บาดนี้ นี่ ทีมงานตะเฮาดำปลา นี่ มาแล้วทุกคน นี่เด้อ เบิ่งก่อน นี่ทุกคน ปลาตัวนี้ ปลาตัวนี้ใหญ่เด้ นี่ ปลาแข้วไก่ว่าซั่นนี่ ใหญ่เด้อตัวนี้นี่ ทีมงานได้มา โอ้โห นี่ นี่ คือปลาขี้หมูนี่ เวลามันปักเจ็บได้ มันจะมีอันแข้วอยู่นี่ นี่ นี่ ใหญ่ตัวนี้นี่ โอ้โห ใหญ่เลย ทุกคนเอ้ย กินอิ่มแล้วก็มีผลหลายนะ เฮาถ้าทีมงานให้แป๊บนึงแล้วเฮากลับนะ มื้อนี้ได้ปลาแล้วเติบนะ แล้วก็ดำต่ออีก เพื่อเสียมือกินอันตอนเช้าๆ สู่ครอบครัวทุกคนเลย เอา มื้อนี้ขอบเจอนะ ขอบเจอนายพรานเพิ่น มื้อนี้เพิ่นพามาเด้ ซอยกิน โอ้ แซ่บทุกคนเลย เอ้า นี่วิถีชีวิตของชาวจะมาในป่า กินข้าวป่า ไปมุงนั้นไปมุงนี้ ออกมาแต่ป่าปุ๊บแล้วก็มามุงนี้ ก็มันก็แบบคือยามฮ้อนแล้วนะ มาหากินมื้อนี้มันก็ม่วนเด้ทุกคนเลย ขอบมกขอบเจอที่ตามทุกคนเลย